โอ้โหนี่ปากหรือว่าสี่ิปติมะเอ่อฟิลเตอร์มันแรงมากแล้วปั๊บสวัสดีทุกคนนะครับไม่เราพูดได้นะระหว่างรอเลือกฟิลเตอร์วสวัสดีครับ สสวัดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเกินกันสักหนึ่งก่อนอีพีเก้าจะออนดีเลยสวยมากอีพีเก้าออนทีเก้าเอ้ยเดือนเก้าเหรอใช่ใช่เดือนเดือนเดือนอ๋อเดือนสดาห์เดือนห้าเดือนห้าเนาะครับสวัสดีทุกคนนะครับครับผมครับผมก็วันนี้อีพีเก้าจะมาแล้วใครรออยู่บ้างครับผมอีแค่ครึ่งชั่วโมงเองทุกคนอีพีเก้าก็มาแล้วอีพีนี้เด็ดมากเลยนะเฮ้ยจริงสปอยเลยเหรอมันมันมันเป็นอะไรที่แบบ คือเขอขาดบาตาแปดที่ว่าดีแล้วเก้าดีกว่าเฮ้ยใครบอกถ้าเปรียบดั่งการที่ชู้นี่ยังไงแต่ก็ดีมากเหมือนกันถ้าขนาดที่ชู้ต้องพกมาเยอะไหมก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาต้องพกอะไรครับต้องพกไหมพกอยู่พกหน่อยพี่หน่อยี้ต้องพกหน่อยพกหน่อยใช่ต้องพกใช่เยอะ EP นี้ต้องพกเยอะจัดจัดใช่ครับแต่อย่างที่เราบอกไปคือทุกแบบว่า EP ต่อต่อไปก็คือไม่มีการ์ฟลงเลยครับเข้มข้นขึ้นเรื่อย อีนี้ก็แบบขมสุดๆนะคะครับผมก็อย่างที่ได้เห็นในทีเซอร์แล้วนะว่าอีีนี้จะเกิดอะไรประมาณไหนบ้างครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะมีทั้งแบบมีทั้งอ่ะอารมณ์สวิงเหมือนเดิมครับใช่ไอ้ชัยเขาบอกย่นเรื่องเลยครับผมแล้วก็มาลุ้นกันนะฮะว่าน้องครามเนี่ยจะป่วยขนาดไหนใช่ไหมแล้วจะทำยังไงต่อแล้วจะจะจะเกิดอะไรขึ้นจริงระหว่างที่ป่วยฮาพาราช่วยได้ไหมต้องรอดู จริงครับอุ้ยม้อนหัวแค่เนี้ยม้อนเหลือแค่เนี้ยครับพูดอะไรหน่อยไหมข้างหลังครับผมสวัสดีครับก็ hello everyone คุณอีพีในครบ2ข้างนเลยครับครับ Hope to you enjoy the two o r l d s ep9 today and don't forget for hashtag two o r l d s ep9 นะครับครับใช่สำคัญมาก ep9 อุ้ยเบื่อแล้วอ่ะก็ฝากด้วยนะครับทุกคนครับอย่าลืม hashtag two worlds ep ได้ครับครับครับผมแล้วก็ฮัลโหลฮัลโหลนะทุกคนก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะโหบอกเลยว่า EP นี้เป็น EP ที่ทุกคนต้องเตรียมทุกอย่างเลยอะไรบ้างครับมันมีครบรสชาติโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทิชชู่ทิชชู่หรือว่าจะเป็นยาดมครับไม่ว่าจะเป็นถังออกซิเจนเอ้ยโอ้ยเอ้ยต้องหรอเอาไว้ให้ตัวเองสปอยก็คือมีฉากมีฉากในทีเซอร์อันหนึ่งในทีเซอร์ทีเซอร์ใหญ่อะ เป็นฉากฉากหนึ่งทุกคนครับเบบีนั่งดีๆลูกเบบีนั่งดีๆลูกอ่ะเอออย่าโนมอย่าโนมเตรียมอย่าโนมนี่มันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยเอ้าไหมไม่เอาไว้เท้าเอาไม้กางไม่อาไรไมเอาไรครับครับนี่วันนี้เรามาเจอกันพอดีครับมาเจอกันพอดีนะฮะก็เลยมา ไลฟ์สดพร้อมกันเลยนะบังเอิไม่บังเอิญบังเอิญบังเอิญก็ได้บังเอิญแหมแเจ๊บังเอินะครับตื่นเต้นมากนะได้จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องอะภาพยนตร์แล้วหรอไม่เขาบอกเขาอาจจะแปลมาไงดีใจที่ได้ดูอีพีเก้าแย้วเรียลโซนไสเต้นซูครับซีรีส์ของเราคือเหมือนภาพยนตร์ดีเลยครับดีเลยครับ อ่าพีไทยกับภูผาแข่งกันหรอใช่ไหมไม่ต้องแข่งหรอกครับภูผาชนะอยู่แล้วเฮ้ยสูสีครับสูสีโอเคเออผมยอมใม้คุ้นะผมยอมให้คุณหน่อยนี่เลี่ยที่มันจริงอ่ะมันต้องจริงอยู่แล้วยอมยอมตามอายุครับฮะ ไม่ยอมเลยแค่จังหวะหัวเราะเมื่อกี้มีจิตอาฆาตฝังอยู่นะผมรู้สึกได้ไอ้พักเธออยไปตรงนี้หน่อยดิครับพักเห็นไหมนี่เออเอออยู่อย่างง้รเลยหรือว่าจะมานั่งตรงนี้เลยตรงนี้กันสองคนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหรอสวัสดีครับพี่คนนพ่อแบบน็อตเล็ต EP นี้นะครับรับรองว่าสนุกเคเพลินแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กกันด้วยนะครับผมก็ใช่วร์อินน่าเราไม่ต้องเราเราผู้เล่น แบบคุยเล่นก็ได้เฮ้ยพี่แต่ว่าแบบเห็นพักมาทีไรอ่ะก็แบบว่าต้องมาแบบเฮ้ยพักจะเป็นคนที่แบบคอยแบบคอยนําในการฝากซีรีส์ของพวกเราไงครับแต่ทุกคนอาจจะอยากเห็นพักพูดเล่นคุยเล่นกับทุกคนบ้างเราจะไม่เบื่อเลยพี่อะไรนะกับทุกคนกับอ๋อโอเคไม่ต้องคุยกับเราไงโอเค๋อ How is y o d a y guys today is so happy and โฮปยูแฮปปี้ทูนะครับสวัสดีคับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีฮั international fans ด้วยนะครับซีอีโอท่านซีโเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นทุกชาติบราซิลด้วยอุ้ยจริงปะเนี่ยฮัลโหลบราซิลเตียโมโอลาโตชิกันโดคิฟลาโอ้ยบราซิลเย้อยยยงอย่าเพิ่งสิอไปก่อน ไปเรื่อยครับไปเรื่อยเตรียมจะช่วยแล้วจ้าเตรียมเลยเตรียมเลยหรอมาฮาโคคโยครับผมฮัลโหลรมเมียนมาบิรบาชีงาาม่าอันยงอเซีย s l i อ o r n i เอ้ยฮลโหลรอมนนทบุรีสวัสดีครับสวัสดีครับินจจาินจา อุ้ยในนี้มีใครจะมาหาพวกเราวันที่16มีนะอาทิตย์หน้าแล้วอุ้ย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 ซื้อบัตรได้ที่ไหนนะทิกเก็ตเมลอนนะคะที่เราดูคอนเสิร์ตวีซิตี้อาร์ดแอดเดอรไฟนลอีพีวิ่งไปซื้อตั๋วทิกเก็ตเมลอนถ้าอย่าหาว่าสปอยเลยนะอีพีสิบที่อยู่ในโลนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะน่าจะสุดมากๆอ่ะก็ผมเสียทิชชู่ไปแล้วสองแผ่นอ่ะเฮ้ยเอ้ยเอ่อซับน้ำตาเหรอซับน้ำใจอะไรอ่ะดีดี่เป็นน้ำใจ ครับโอเคไม่แต่แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแบบเราจะได้ดูแบบในโรงภาพยนตร์อ่ะแล้วแบบโรงแบบในพารากอนน่ะเสียงไฟมันต้องปังมากๆนะครับทัวร์ผมบอกเลยจะได้เห็นภาพที่คมชัดแล้วก็เสียงที่เติมคุณจะได้เห็นพรองคุณจะได้คุณจะได้เปรียบเทียบหน้าคุณผากับคุณไทยได้แล้วนะครับครับผมว่าตทืบขนาดไหนเอ้าไม่ใช่ตึ๊บหรือตุ๊บนะฮะ แต่ EP นี้เราเจอกันเยอะอยู่นะคมับใช่ครับมเราก็เจอกันยอะเลยว่าเป็น EP ที่น้องครามสบายที่สุดยังไงครับพี่จะรอดดูโอาไปเลยรอเจอกันในสเปซเลยผมแค่นี้เลาเรื่องนะครับผมรอสเปซเลยวันนี้พร้อมแฉเอ้าแฉอะไรก่อนแฉตัวเองสาวผมน้ำตาลคนนั้นคือใครน้ำตาลสองคนครับชูวบลอะพีิเชียบอกว่ามีอะไรพิเศษไหมจ๊ะ โอ้โหมีกะเพราอะไรอะวัน oh น oh oh. ี้อะไรอะกะเพราหมูกรอบอะวันนี้มีเมนูอะไรพิเศษวันนี้ไม่รู้แต่16มีเมนูพิเศษแน่นอนวันนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าหลากหลายรสชาติแน่นอนไม่รู้เมนูอะไรแต่เป็นเมนูที่กลมกล่อมนี่นี่นี่แล้วยังไงเนี่ยจมูกพี่จะบีบไม่บีบเนี่ยตอนเนี้ยงงหมดละเดูดิวเดี๋ยวเดี๋ยมันเปลี่ยนเองจมูกใครเหระ หรือหรือต้องให้ดีดให้ให้มันหายบ้างไปถึงดีดจ่พี่แม็กดีดใท้หไหอยให้มันหายบ้างน่อ๋อโอ้โหพอผมแวันนี้ประเทศนี้อาร์เจนตินาเย้ยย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 ลาลาดยยย เลิฟอยู่นะจากเปรูว้าวเฮลโลเบนด์ไฮฟรอมไทยแลนด์แม็กซ์อ่าแม็กซ์เข้ามาเอยคุณแม็กซ์แม็กลินโด้โซคีสอิตาลีนี่อิตาลีก็มีแน่ๆล่ะอเมริกาคุณพี่ไทยจะร้องไห้ไหมนะครับต้องรอดูครับได้เราจะไม่สปอยก่อนฮัลโลพี่แม็กซ์จรงฉันเป็นแฟนชาวอาหรับไทยอาหรับเหรอครับ คือเมื่ก่อนอะไรวะอะไรอยู่มุกเก่ามากจริงครับเอาว่าเรามาสปอยก็ไม่อยากพูดนะจริงเพราะว่าจริงในตัวอย่างในทีเซอร์มันก็สปอยไปค่อนข้างแบบใช่ใช่ใช่เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าฝากแฮชแท็กกันนะคุณทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะคะแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วอีพินทุกคนได้โอ้โหปั่นแฮชแท็กกันแตกแตนแน่นอนใช่ไหมล่ะจะมีจะมีท็อปปิกขึ้นมาอะไรเยอะไปหมดอยากให้เลยฮะอยากให้อี e ีพนี้จะเป็น EP ีสุดท้ายที่เราจะดูกันทางบ้านแล้วแล้วก็อยากจะให้ e ีพีนี้อยากให้แฮชแท็กอีีก้าของเราติดเทรนไปแบบเยอะๆนานๆเลยนะครับอ๋อแล้วผมออส่อย่างหนึ่งคือ Two r l d เนี่ยมี S ด้วยอ่าอย่าลืมนะลูกคน ตามที่น้องนัดคิดเอาไว้เลยนะครับไม่เออไม่เยอะเลยแบบโอเค two worlds EP9 yeah two worlds EP9 hello everyone from now hashtag uh from X Twitter เรานี่สบายดีป่ะดอน don't forget two u two worlds have s นะ yes ครับผม two worlds EP9 ไม่อยากให้จบเลยค่ะยัง EP 9ยังไม่จบแต่มันก็ใกล้จบคือบอกบอกเลยว่าแบบเชื่อไหมผมผมมีอะไรพูดอย่างหนึ่งหลังจากใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะที่สามารถมาดูแฟนเออมาดูไฟนอล EP กับพวกเราได้ในวันที่16อ่ะครับหลังจากดู EP 9แล้วอ่ะเขาจะตัดสินใจซื้อทันทีเฮ้ผมบอกเลย ใช่ไหมแต่ระวังแต่ระวังนะจะหมดก่อนหรืเปาใช่ใช่กลัวอย่างหนึ่งกลัวบัดหมดพี่เขาบอกให้คุณปันบอทุกคนเเยอะๆหน่อยใช่ได้ครับแล้วก็ที่ผ่านมามันมีบางวันที่พี่ต้องแบบถ่ายงานถ่ายงานจริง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 เบบีครับครับแล้วคือไอตอนที่พี่พักบอกคือเหมือนจริงนะเพราะว่าแบบพอดูตอนก้าแล้วอะเราเหมือนเราจะอยากแบบมาดูบทสรุปไปพร้อมๆกันเพราะมันเจบบ โอ้โหมันโคตรเนอะปล่อยไม่ได้ครับเออแต่บอกเลยว่าจับหัวใจแล้วกัน EP นี้แล้วก็จับหลายฉากด้วยไม่ได้จับฉากเดียวเฮ้ยเฮ้ยจับแค่หัวใจหรือเปล่าอาจจะมีอะไรนะเฮ้ยแล้วคือมีแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่า EP สิทิ์เนี่ยพวกเราจะได้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับใช่ในโรงภาพยนตร์เลยนะอยากให้ทุกคนมาหากันเยอะๆนะคะแล้วก็อยากฝากอย่างที่บอกเลยนะครับอยากฝากทุกคนช่วยกันเล่นแฮชแท็กวันนี้ด้วยนะครับก็เป็น EP สุดท้ายแล้วที่เราจะได้มา เล่นแท็กปั่นเทรนไปพร้อมๆกันไม่สุดท้ายหรอเราก็ปั่นกันหมดแหละทุกทีใช่แต่แล้วแต่เราดูเออใช่เราก็มาปั่นพร้อมกันพี่แม็กโผล่หน้ามาหน่อยค่ะนี่ครับการผมก็ดอกไปให้หมดเลยการดมีมีคนบอกว่าวันนี้เรามาถ่ายงานอะไรกันวันนี้มันไม่จบบิ๊กเซอร์ไพรส์ของทูจริงทุกคนถ้าอยากรู้เซอร์ไพรส์อะไรต้องมาวันที่สิบหกนะคบ แล้วก็อย่าลืมด้วยถ้าอยากรู้หนักๆเลยนะครับต้องแี้ว่าถูกต้องและที่สำคัญนะครับติดตามได้เลยนะทุกการเคลื่อนไหวของพวกเราก็คือ two worlds underscore official yes นะทุกคนจะรู้เลยว่า big surprise รอทุกคนอยู่ครับใช่ครับจริงผมเอ๊ไอนนี้ผมแอบมาไอเบลมคุณแอดมินไอชีก่อนนะฮะคุณลงตัวอย่าง ep 9นะแต่คุณพีบพได้ยังไงแอดอยู่หรออยู่หรอไม่รู้อยู่ไหมผมพูดไปก่อนนะฮะพร้อมนะครับ ไม่ได้หรอกนะแบบนี้อไม่เวันดีครับจริงนี่ทุกคนหยุดนะพวกเรือผีต่างๆตอนนี้หยุดเลยนะทุกลางผมจมหมดเลยนะเ so โซคิวเย h ขอตอนพิเศษนะคะเอาบอกนนี่ไงทุกคนก็ดูตอนปัจจุบันบนไปสิใช่มีคนถามดูวิกเกตเจาแอนว์ไวยูทูนไนท์ไอเจาะเนอะ maybe maybe อาจารย์คะหนูขอดอกคาฉลอหนูจะไปดูหนังค่ะอจริงๆไม่ต้องดอกก็ได้มันตอนเย็นครับผมทุกคนมันตอนเย็นนะก็เรียนก่อนแล้วก็มาหาจีทําตามแสดงว่าไอ้ฉี่อี้ไม่ให้จบไงอีกสามอ้ยหรือว่าเขาต้องการจะแบบไอ้ที่ไรกับเราปะเนี่ยแต่จริงเรื่องนี้ทำได้นะห้าสิบบีพีหห้าสิบบียาเน้องนาจะทำเหรอครับอ๋อผมผมพร้อมเล่นนะคือน่ยาย ถือว่าเป็น10ตอนที่กลมกล่อมมากครับผมอยให้กมกล้องโทรศัพท์ไปถ่ายโ้โปรดักชันถ้าเป็นกล้องโทรศัพท์ยอมนะถ้าเป็นกล้องโทรศัพท์ทุกคนจะดูหรือเปล่าใช่ดูไหมดูไหมจริงเลยนะจริงแต่ใช้กล้องโทรศัพท์นะแต่ดูไหมออสกันออกแม็กทอเลอน่าจะการนิดนึงป่ะสอสมิลนะไอ้สอเซนครับตัวบอก three c m มนะครับผมครับ Yeah But Mac More Handsome t h a n me นะครับเรื่องแบบเนี้ยต้องให้คนอื่นพูดเอ้าทำไมผมพูดให้ไม่ได้หรอมันมันแบบไอ้นี่ไงบางคนเขาก็แบบเฮ้ยการรอกว่าเขาบอกมี่แม็คลอกว่าเอ้ให้ทุกคนตัดสินผมรู้แล้วต้องถามคนนอกพี่มอสพี่พักครับพี่กันพี่แม็กใครหลอโอ้ยผมไม่ต้องถามน้องนออก้ยีัหรู่่แลว แค่ๆติ๊งก็แบบโอ้โหเคียหลอมากนะฮะอุ้ยมีภาษาเกาหลีด้วยทุกคนมีใครอ่านภาษาเกาหลีออกผมอ่านออกครับพี่อ่านจ้าไปอ๋ออันยองเซีโอโอเคสวัสดีนะันยองซีโอสวัสดีค่ะ We a love you all อ่าโอเค Love you from Brazil Hi Olá Olá อะไรเนี่ย I say everyone is handsome Oh but but you know what What I mean right? But to to everyone say t in speak in Thai อ่ะ yeah but you understand what I say uh, น uh, <Yeah. S 1> ัดกี้มีซัม like คิว e นสอัดจัดหน่อยซีเอ็กโงหนึ่งสองซัมเอ่อนี่นี่อย่างงี้อ่า หน้าสองพันโอนมา้บางเฟรมแล่นเลแนเล่งเล่นเล่นเล่นล่นเล่นเล่นเ่นึล่นเพ่นเค่นเล่นเ่นเล่นเ่นเล่นัล่นเล่นเ่นเม่นเล่นเ่นเล่นเลนนเลเีนล่นล่งเล่นเล่นเล่นลางก่นนเล่่่่ลลนนเลลเเลลเยลเช่่ละล่ลลล่ว ห้ามหลับห้ามไปห้องน้ำได้หรือเปล่าผมว่าทําได้ถ้าจะหลับก็น่าจะเป็นักแสดงเนี่ยหลับก่อนดูอ่ะแกก็แรงเกินนะคะขับตันทําดีข่าวไปสิบสิบสิบอยู่แล้วครับนี่มีคนบอกว่ารอ Two Worlds EP เก้ามาโอเคทุกคนตอนนี้ก็อีกสิบห้านาทีทัวร์จอแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราก็ต้องแบบมีพระองคลิตกันต่ออีกเล็กน้อยนะครับดังนั้นนะผมวันนี้ฝากด้วยนะครับผมหนึ่ก่อนไปก่อนไปครับพี่แม็กหยุดหลอกก่อนได้ไหมแต่ว่า ให่สิงเขาหน่อยอุ้ยไม่ใช่จิ้มแก้มเขาไม่ได้บอกแก้มใครซะหน่อยไม่แต่อยากเห็นให้แม็กจิ้มแก้มตัวเองด้วยอ่ะไหนไหจริงหรอไหนดูซิน้องขยับมาอันหนึ่งพันจิ้มกี่นิ้วอ่ะเอกแิ้วไปเลยไม่ชินเลยครับผมเบบี้ตัวเล็กไม่ไหวครับตัวเล็กครับ ได้เดี๋ยวกันแล้วโอนเข้าัญชีใครครับเนี่ยห้าร้อยก็เดี๋ยวบัญชีผมก่อนกันบัญชีกลางแล้วกันโอเคบัญชีกลางบางซื่อเดี๋ยวบัญชีผมในบรรยากาบัญชีกลางให้แบ่งกันคนละไลฟพอดีเลยฮะจิ้มแก้มตัวเองจ้าโอเคให้เพื่นครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Hash tag two sp nine นะครับฝากด้วยนะครับวันนี้บอกเลยว่าม่วนจอยแน่นอนนะครับยวเรา ไปทำภารกิจของพวกเรากันอ่ะครับนั่นก็คือนั่นก็คือเราต้องรีบกลับไปเพื่อดูทูเวิลด์อ่าเราต้องมีการเดินทางนะครับทุกคนเราเดินทางกันมาไกลอยู่ครับใช่เพราะตอนนี้เราอยู่วันที่เออบราซิลอะไรอ่ะอะไรอ่ะแบ็คกรอบยังคุณคุณเอออะไรอ่ะครับผมได้เลยค่ะกันๆจิ้มแก้โอนให้เราห้าล้อฮะโอนให้เราห้าร้อยค่ะไม่มีไม่มีได้ด้วยมีแต่เสียคือผมจิ้มกันตัวเองผมต้องโอนให้คุณห้าร้อยเหรอใช่ ผมจิ้มแก้มพี่แม็กดีกว่าเอ้ยได้ห้าร้อยอะไรอะแม็กนั่โกเรเบอร์ถ้าพี่จิ้มแก้มให้พักพักจะโอนให้พี่ไหมพี่ดีกว่าตอวกันเองแล้วหรอโอนไหมอุ้ยห้าร้อยน้อยไปถ้าพักจะโอนอ่ะมีคนหิวข้าวขนมนะนาครับจิ้มแก้มห้าคนโอนห้าพันโอเคอะห้าคนโอนแค่พัน แค่คนเดียวพี่กันเออว่ะอุ้ยเราตาเร็วไปนิดนึงโทษทีงั้นก่อนไปเราจิ้มให้เขาก่อนละกันนะโอเคอ่าจิ้มหนึ่งนะแคปนะทุกคนแคปนะหนึ่งสองสามครับผมโอเคประมาณนี้นะครับจับแฮชแท็กของพวกเราด้วยนะครับผมทูโรซิกิก้านะวันนี้ขอให้แบบติดเทรนสูงๆเลยนะจ้าอยากให้ทุกคนได้ดู EP นี้เนอะเป็น EP ที่โหดจสุดได้เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะครับเพราะว่า เหมือนกันแบบว่า EP นี้เราผมเคยพูดไปแล้วว่ามันคือ MVP ตั้งแต่1ถึง10มาอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราดูถึงแค่8เนาะแต่ว่าเนื้อเรื่องอะไรต่างๆของอันนี้ผมคิดว่ามันคือแบบเออในใจผมที่แบบอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่ามันมีหลายมูดหลายอารมณ์แล้วก็หลายอย่างที่แบบว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะครับก็อย่าลืมซื้อได้ที่ Ticketmelon หรือว่าถ้าสมมติว่าอยากรอแล้วอยากรอแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อ EP 10 อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูอีพีสิบด้วยกันอะไรเงี้ยเฮ้ยผมว่าไม่น่าพลาดนะผมกลัวแบบเต็มไม่ใช่หรอจริงผมว่าไม่น่าพลาดนะอย่าพลาดนะทุกคนตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะมากเลยใช่ครับใช่ครับอือใช่แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดใครมีโมเมนต์หรือว่านี่ทุกคนแคปหน้าจอตรงนี้เลยก็ได้หรือในซีรีส์นะครับก็มาพูดคุยกันในแท็กได้เลยนะครับใช่ครับผมโอเคอีกประมาณสิบสามนาทีนะครับเดี๋ยวเราก็มาแล้วกลับบ้านไปดูกันแล้วเดี๋ยวเรามา เข้าสเปซเจอกันะนะตอน EP นจบเน,ะนาะครับผมนะค Canderstand เ,เ,เอา้ังนัดนิดนึงอ่ะ International fans ฝาก EP hashtag กก็ได้อ่๋อ oh, so guys so our hashtag today's i two worlds EP 9 and see you soon in 12 minutes yeah, yeah. two w o r l d and e a r a yeah and all oh, you guys can start uh, start <Sorry. S 2> trending now and you, if you guys have any cute moments or any scene do you like in the series you guys can screenshot or capture the screen and share it in X by in the hashtag Two Worlds EP9 Yeah Two Worlds EP9 Don t Don t forget the S uh and yeah yeah the unders S between D and E นะครับ y e อย่า okay นะฮะอ่ะโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนครับก็ฝากด้วยนะครับทุกคนครับผมโอเค let's go บายบาย ก็เจอกันใน X นะครับผมหลังสามทุ่มนะครับจ้ามาสามทุ่มเจอกันครับครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย see you guys จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายนะไปครับไปโอเคบ๊ายบายอุ้ยทุกคนมาบายบายครับบ๊ายบายครับอบภิบบ๊ายยบาครับ